ซีโนเอสโตรเจนมันจะมาจากธาตุไม่ใช่ธาตุสิเขาเรียกเลยนะมาจาก3ตัวหลักๆที่ทำให้เกิดซีโนเอสโตรเจน ตัวที่1ที่เรารู้จักกันดีคือ BPA ซึ่งเราจะถูกสอนในเรื่องของบรรจุภัณฑ์ที่เป็นพลาสติก ฟังดีๆนะฮะบรรจุภัณฑ์พลาสติกนั่นรวมถึงไม่ใช่แค่ขวดน้ำนะฮะ เราจะชอบเราถูกสอนนะเราจะถูกแนะนำว่า <coughs> ขวดน้ำต้องเป็นแบบ BPA ฟรีคือจะไม่มีสาร BPA แต่ในความเป็นจริงคือวันนี้คุณโอเคครับขวดน้ำที่คุณถืออยู่ ซื้อมาจากร้านสะดวกซื้อต่างๆอาจจะเขียนว่า BPA ฟรีก็จริง แต่คุณอย่าลืมว่าพลาสติกมันไม่ใช่แค่ขวดน้ำนะ ถุงหิ้วถุงใส่น้ำร้อนน้ำเย็นเวลาเราไปซื้อแกงหรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น คุณรู้ไหมครับว่าเราถูกบอกว่าถุงอ่ะมันถูกผลิตมาสำหรับอันนี้ถุงเย็นนะใส่ของเย็นอย่าใส่ของร้อนถุงร้อนไม่ใส่ของร้อนแต่ใส่ของเย็นได้ มันจะพูดอย่างนี้ใช่ไหม <coughs> ของเย็นอ่ะใส่ได้ทั้งสองถุง แต่ถุงร้อนให้ใส่ในถุงร้อน คุณเชื่อไหมครับว่าสุดท้ายต่อวันนี้ให้คุณใส่ถุงร้อน ความร้อนถูกพลาสติกไม่ว่าจะ BPA ฟรีหรือไม่ที่เขาบอกนะที่เขาบอกว่าฟรีเนี่ย แล้วก็ถุงร้อน ไม่ว่าตัวไหนก็ทำให้คุณได้ซีโนเอสโตรเจนทั้งหมด นั่นแปลว่าที่เราบอกว่า กินน้ำเต้าหู้ แล้วทำให้เราเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็ง ในความเป็นจริงเนี่ยถ้าเราตัดว่ามันเป็นน้ำเต้าหู้แท้นะไม่ใช่แบบถ้าเกิดเราพูดที่ลึกเช่นมันมีใส่น้ำตาลอันนั้นโอเคเราเข้าใจกันอยู่แล้วเนาะการกินน้ำตาลที่มันโอเวอร์ขึ้นมา แต่ในตัวของน้ำเต้าหู้ที่มันร้อน แล้วเวลาที่เราไปซื้อที่ตลาดมันจะเป็นไงครับเขาจะใส่ถุงมาให้เราใช่ป่ะเป็นถุงร้อน ถ้าดีหน่อยก็เป็นถุงร้อนใช่ป่ะเพราะเราบางทีเราก็ไม่ได้รู้ว่าแม่ค้าก็ใส่ถุงอะไรมาให้เราเกิดยิ่งใส่ถุงเย็นยิ่งไปกันใหญ่เลยซีโนมาเต็มเลย แต่ถ้าคุณใส่ถุงร้อนซีโนเอสโตรเจนก็มาอยู่ดีแล้วก็คุณก็ดันไปโทษว่าเป็นน้ำเป็นนมถั่วน้ำเต้าหู้หรือนมถั่วเหลืองแล้วแต่ที่เขาเอามาขายตอนเช้าอ่ะแล้วทำให้ฉันเป็นมะเร็งแต่ในความเป็นจริงไม่ใช่ครับ มันมาจากพลาสติกที่ใส่น้ำเต้าหู้ มันคือซีโนเอสโตรเจนที่มาจากถุงใส่น้ำเต้าหู้หรือแกงหรืออะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้น การที่วันนี้เราไปซื้อแกงถุงร้อนๆแกงน้ำไม่รู้ว่าน้ำชงอะไรก็แล้วแต่นะฮะที่เราซื้อมาที่เป็นน้ำร้อนเนี่ยใส่ถุงพลาสติกเราเสี่ยงกับซีโนเอสโตรเจนทั้งหมด และมันเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เราสามารถเป็นมะเร็งได้ <coughs> มะเร็ง ไม่จำกัดด้วยนะเวลาเราพูดมะเร็งจริงๆเนี่ยมะเร็งเนี่ยมันไม่ค่อยมีที่ fix ตายตัวนักยกเว้นว่ามันถูกถล่มอย่างชัดเจนเช่นมะเร็งที่ปอดก็คือการที่เราเอา มลภาวะเข้าไปในปอดใช่ปะ แต่ถ้าเป็นลักษณะของการกินเนี่ยมันจะบอกยากมากว่ามะเร็งจะไปเกิดที่ไหนขึ้นอยู่กับว่ามันมีการอักเสบซ้ำซ้อนอยู่ที่ตรงไหน เช่นวันนี้คุณสมมติเฉยๆนะคุณรับ xenoestrogen เข้าไป แล้วคุณเพอมีการอักเสบค่อนข้างเยอะอยู่ที่ข้อเท้าข้อเข่าหรืออะไรก็แล้วแต่ตรงนั้นก็จะเสี่ยงการเป็นมะเร็งสูงใช้คำพูดนี้แต่ถ้าคุณมีปัญหาเส้นเลือด มี เขาเรียกอะไรดีอ่ะ มีปัญหาที่ตรงไหนได้บ้างอ่ะมันเยอะแยะเนาะมะเร็งมันเกิดได้ทั้งตัวตรงไหนก็คือ xenoestrogen ก็จะไปทำให้มันมีความเสี่ยงมากขึ้นเท่านั้นถ้าเกิดจากการกิน แต่ถ้าอย่างปอดอย่างที่ผมยกตรงเนี้ยเราสูดหายใจดูสูบบุหรี่ มลภาวะพวกนี้ก็จะทำให้เรามีปัญหา ซึ่งในความเป็นจริงบางคนก็บอกเฮ้ยแค่พลาสติกอย่างอื่นก็ได้หมอคือถ้าวันนี้คุณจะไปซื้อแกง ซึ่งฟังดูมันก็จะวุ่นวายกับชีวิตเนาะไปซื้อน้ำเต้าหู้อย่างเงี้ย สิ่งที่คุณต้องทำคืออะไรรู้ไหมครับ คุณต้องใช้เหมือนเขาเรียกอะไรนะเป็นเหล็กอะ ไปซื้อใส่กระบอกน้ำเหล็กอะเป็นเหล็กนะย้ำก่อนเหล็กสแตนเลสอย่างเงี้ยนะครับ ก็คืออย่างเงี้ยโอเค รอด ใช้คำว่ารอดรอดจาก xeno นะอย่างอื่นอย่าค่อยว่ากันอีกทีนะรอดจาก xeno ขวดน้ำบางคนบอก BPA free คุณเชื่อไหมครับถ้าคุณเอาขวดน้ำไม่ตากแดดคุณก็โดนอยู่ดีเพราะมันมีการต่อให้ไม่มี BPA ในเขาหมายว่าเขาแยก section BPA ออกไปแล้วตอนผลิต แต่สุดท้ายเมื่อพลาสติกเจอความร้อนสูงๆเช่นเราไปทิ้งไว้ในรถสมมุตินะพวกนี้ก็เป็น BPA เป็นมันก็จะเกิด BPA ขึ้นมาแล้วก็กลายเป็น xenoestrogen อยู่ดี นี่คือ BPA นะ